มาแล้วครับ นี่เด้ลงนี่รถแล้วครับ บ่มีไผกล้าเที่ยวหรอกครับเขาควงไว้ปานนี่เนาะนะครับ เอ้ยสวยพอดี <laughs> พุ่นก็ได้พุ่นเป็นแปลนพุ่น เนี่ย อาสุบันมาแล้วนะครับตัวนี้เป็น 5075E นะครับ เดี๋ยวให้น้าสุบันกับช่างแมนเอารถลงนะครับ นี่ ก็ขอด่วนได้ด่วนครับ เลิกงามยามดีก่อน9 โมงครับ ตามตารางเวลาเลยนะครับ นัดก่อน9 โมงมาถึงก่อน9 โมงครับ นี่วันนี้มา10 ล้อเลย เดี๋ยวรถลงพร้อมกันครับ เดี๋ยวให้น้าสุบรรณเอารถลงครับ มันเป็น 5075E ที่ ขยับฐานล้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะฟิตเปี้ยไปนิดนึงนะครับ
ตรงว่ะตรง
ตรงเลยป๋าตรงเลย เดี๋ยว เบียดซ้ายเบียดซ้าย
อ๋อมาเบียดฟังพี่เหรอ
มันเบียดซ้าย ขยับฐานล้อมาแล้วมันก็เลยฟิตครับ เปิดฝาข่างออกบ่ดอกเนาะขึ้นก็ขึ้นได้อยู่ ขึ้นได้ก็ต้องลงได้ มาเลยมาเลยมาเลยได้แล้วได้แล้ว นี่แหละมาเลยเนี่ยอำเภอด่านซ้ายเนี่ย วันนี้ภาพในคลิปอาจจะเป็นแปลกๆนิดนึงนะครับคิมหันไม่ได้เอาโกโปรมานะครับ อันนี้ใช้ iPhone ถ่าย ไปเลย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  รูปหล่อครับ อย่ามาอีกหน่อยป๋า5075ครับ75แรงครับ มาพร้อมชุดดันนีน่าแล้วก็ผาน4ใบ26นะครับของไคเองหลี คันนี้เป็นคันที่2นะครับคันแรกลูกค้ามี 5050D 50 แรงม้านะครับ ยังไงก็ติดใจสายเขียวครับถ้าได้ใช้แล้วนะครับออกคันที่2เลยเนาะคุณบอก ไปไหนครับคันแรกเข้าโอเคบ่ครับดีบ่
ครับใช้ดีครับ
แต่เขาก็อยากได้ไงไปหนาเนาะครับเนาะ
ว่าต่ำแน่
เฮ็ดเฮือนผู้ใดพาเฮ็ดเฮือนหลังหน่อยไปหนาแม่นบ่ครับผม
ต้องเอาใหญ่ก่อนเลย
ต้องเอาใหญ่ไปหนานะครับ
เอาน้อยลงไม่เหนียว
อีก 2 ปีหมัก110ตัวแอร์เลยครับคุณพ่อ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ เอามาลงมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะเป็นพิธี ต้อนรับรถใหม่นะครับรอชมพิธีต้อนรับรถใหม่ทาง พี่น้องทางด่านซ้ายกันนะครับ นี่ก็พิธีรับรถไม่ได้มีอะไรมากนะครับลูกค้าก็ ผูกฝ้ายเฉยๆนะครับ ผูกฝ้าย ผูกอันนี้นะครับผม ผูกมงคลไว้นะครับ ก็ที่จะรับรถก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเลขรถด้วยกันครับ
แน่นอน
เลขรถเนี่ยครับ
เอาไปซื้อเลย
632นะครับ6232นะครับเลขรถ6232นะครับ32บ่ได้ออกโดนแล้วดินี่ <laughs> นะครับ
ออกดีแล้ว
ก็เรียบร้อยครับพิธีส่งมอบรถไม่มีอะไรมากครับโอเคครับท่านใดที่สนใจรถ เล็กรถใหญ่รถใหม่รถเก่านะครับไม่ว่าจะเป็น มือหนึ่งมือสองนะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ข้างล่างคลิปนะครับ 092-535-7371 นะครับนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้คิมหัน ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ